พลาซ่า
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะพวกเรา
ะ
แซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
โอ้โห
โอ้โหวันนี้เรา3คนนั่งกันสบายมากเลยคุณผู้ชมแ
ใช่ครับ
อืม
ต่ว่าเรายังคงแจกของรางวัลกันเหมือนเดิมนะคะเป็นเตาอเนกประสงค์
ค่ะ
3 in 1 เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมชอบมาก
อืม
อ
เลย
ครับ
ทำได้ตั้ง3อย่างอบปิ้งชาบูโอ้โหคุณผู้
า ใช่
ครบ
ชมอยากได้เนี่ยอย่าลืมค่ะสแกน QR Code เข้ามาส่งชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์มาได้เลยนะคะ
ใช่แล้วครับ
ส่วนวันนี้โอ้โหช่วยกันแซ่บ
อืม
ค่ะ
ใครชอบกินหมูกรอบกับหมูแดงนะ
โอ
นี่ทาง้นี้เลย
ภูมิใจนำเสนอเลยอะป๊อปปี้ร้านเนี้ย
อันนี้เขาวางผิดโต๊ะหรือเปล่าจริงๆต้องมาโต๊ะนี้เรากินเลยหรือเปล่าจริงๆแล้วอะ
โอ้ยไม่ได้วันนี้คุณผู้ชมดีกว่าเพราะจะบอกว่าหมูแดงวันนี้นะโปรโมชั่นโอ้โหตะโกนเลยอะ
เอาไม่ใช่เหรอ อืม ยังไงอะคุณแพม
ซื้อ1ห่อแถมไปเลยอีก1ห่อ
หนึ่งแถมหนึ่ง
ใช่
โอ้ยน่าทาน
ไม่มีอีกแล้วนะแล้วน่าทานมากหมูแดงเขานุ่มมากคุณผู้ชมค่ะส่วนวันนี้ค่ะบุชเขาพาไปนี่เลยตรอกโรงยาที่จังหวัดอุทัยธานี
เฮ้ย
อืม
เพราะว่าที่นี่เนี่ยเหมือนแบบว่ามีคาเฟ่แล้วนะเดี๋ยวนี้
อ๋อ
เขาเปลี่ยนใหม่แล้ว renovate ให้สวยงามขึ้นเหรอเป็น
ใช่
กลายเป็น
แหล่งท่อง
จะไป
ที่ท่อง
เที่ยว
ถูกต้องจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามชมคุณบุชเขาได้เลยนะคะ
อ๋อ อืม
ส่วนวันนี้เรามาทำอะไรกลางสวนคะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
ค่ะ นี่แต่งตัวเป็นต้นไม้เลยนะเห็นเปล่า
<chuckles>
<laughs> คือถ้าไม่บอกนี่คือแบบว่า
เนียนไปเลย
กลืน
เนียน
ไหมสี
ไปกับสวน
ไปกับ
เขียวๆเออ
และแฟร์ที่นี่แล้ว
จะบอกว่าวันนี้นะคะใครที่อยากจะตกแต่งบ้านบอกเลยห้ามพลาดเพราะว่างานบ้านและสวนแฟร์เนาะปีนี้จะมีอะไรเด็ดๆบ้างเนี่ยต้องไปติดตามชมเลยค่ะ
อืม
ไทยแซ่บ งานเดียวจบครบทุกเรื่องบ้าน เอาใจคนรักบ้านกับงานบ้านและสวนแฟร์ Mid Year 2023 ที่เตรียมจัดขึ้นวันที่ 4-13 สิงหาคมนี้ที่ไบเทคบางนา ภายในงานพบกับสินค้าแต่งบ้าน เฟอร์นิเจอร์ ของตกแต่งสวน ไอเทมสายแคมปิ้ง งานคราฟต์ และสินค้าไลฟ์สไตล์กว่า 2,000 บูธ และยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ ยังมีตลาดต้นไม้ สินค้าสัตว์เลี้ยง และกิจกรรมเวิร์กช็อปอีกมากมาย จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปชมในรายการกันเลย
ตอนนี้เราอยู่คุณแชร์โชติวัฒน์ Senior Stylist ครับ สวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
แชร์ครับ
ะ คุณแชร์ค่ะงานบ้านและสวนแฟร์นี้เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วเพราะว่าปีหนึ่งนี่จัดหลายครั้ง
ใช่ครับ
อืม
ครั้งนี้อยากรู้ว่าคอนเซปต์เขาเป็นยังไงบ้างคะ
คอนเซปต์ครั้งนี้ของงานบ้านและสวนก็คือการ spark ครับเหมือน
Spark
ใช่เหมือนเราไปเจอจุดเปลี่ยนจุดพลิกของชีวิตที่เราชอบอย่างเงี้ยครับ
อ๋
อืม
มันทำให้เราแบบ
อ
หันมาสนใจมากขึ้นแล้วก็อินกับมันแล้วก็เหมือน เกิดเป็นแรงบันดาลใจใหม่
เหมือนอารมณ์แบบช่วงโควิดเราอยู่บ้านแล้วบางคนแบบทำสวนแล้วอินกับการทำสวนอะไรแบบนั้นเนาะ
ๆใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อเป็นการ
อือ
spark นั่นเอง
ใช่เป็นการเหมือนพลิกบทบาทของตัวเองว่าไปอีกทางหนึ่งที่แบบเราชอบมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา
ก็คือเหมือนเป็นการค้นพบและเจออะไรสิ่งใหม่ๆ
ใช่ครับใช่
ผมอยากทราบเลยไฮไลท์ในงานปีนี้มีอะไรบ้างครับ
ไฮไลท์ในงาน แรกๆโซนแรกก็เลยหลักๆก็คือเป็น Home Village ครับก็ คือ
Home Village
จุด spark ในงานนะครับก็คือ Home Village มันจะมีทั้งหมด5คนที่เรายกตัวอย่างอาชีพมา
ค่ะ
อืม
มีนักร้องนักแต่งเพลง
อา
อ๋อ
แล้วก็มีนักปลูกผัก
ค่ะ
แล้วก็มีงานคราฟต์แล้วก็อีกอันหนึ่งสุดท้ายก็คือเพชร
อืม อา
อ๋อ
อย่างโซนนี้ที่จะเจอมีศิลปินท่านไหนบ้างคะยกตัวอย่างนิดหนึ่ง
หลักๆจะมีพี่ป๊อต Modern Dog ครับ
ค่ะ
อืม
เหมือนจะเป็นการยกมุมการทำงานของพี่ป๊อตมาไว้ในโซนนี้ครับ
อ๋อ
อืม
เป็นมุมวาดรูปก็คือสามารถให้เราอะเข้าไปลองวาดรูปเป็นงาน abstract ต่างๆที่เราแบบ create เองได้เลย
อืม
ค่ะ
และอีกห้องหนึ่งก็คือเป็นห้องเพชรก็เป็นของคุณมาริสา
อ๋อ
อ๋อ
ที่เขาเลี้ยงสัตว์แล้วเขาอินกับแบบสัตว์มากๆมีการฝึกอะไรอย่างเงี้ยครับน้องหมาเขา
อื
ครับ
ไปดูเป็นไอเดียเผื่อเราแบบว่าเราอาจจะได้ไอเดียในการที่จะแต่งบ้านเราให้เป็นห้องอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันจุดประกายเราบ้างอะไร
เออ
ใช่ครับอย่างในแต่ละห้องก็เราจะแทรกการแต่งห้องไว้สมมุติถ้าเป็นห้องคุณมาริสาที่เลี้ยงสัตว์อะเขาก็จะแบบมีการ
อืม ครับ
adapt โต๊ะกลางที่น้องหมาสามารถเข้าไปนอนได้
อ๋อ
อ๋อ ก็คือเหมือนอยู่กับเราตลอดเวลาได้ให้มีพื้นที่ให้น้องมากยิ่งขึ้นด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ผมอยากทราบเลยว่าอะเราไปในงานเริ่มโซนแรกให้เราหน่อยครับคุณแชร์
โซนแรกหน้างานจะมีสวนประกวดอะครับ10สวนประกวด
10สวนประกวดเขาประกวดอะไรกันครับ
ก็คือเหมือนให้นักออกแบบอะครับส่งผลงานเข้ามาแล้วก็มีการจัดสวนจริงๆ10สวน
ครับ อืม
อืม
ตรงหน้าทางเข้าอะครับแล้วก็จะในสวนประกวดเนี้ย ก็มีการตัดสินในงานเลย
อา
อ๋อแล้วส่วนคุณผู้ชมที่ไปก็สามารถไปดูไอเดียแล้วก็ไปทำแทนที่บ้านได้
ใช่ครับใช่ๆใช่ครับ
อาแล้ว
และอย่างที่เราเห็นตรงนี้แหละครับ
อันนี้เป็นการยกไอเดียของโซน Garden and Farm มาครับ
Garden and Farm
ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงคะโซนนี้
ก็คือเป็นการเอาวัสดุรอบตัวมาจัดสวนเป็นพวกลังผลไม้ลังพลาสติกแล้วก็
อ๋อแบบนี้
พวกเหล็กฉากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็คือเหมือนมันเป็นสิ่งที่เหลือใช้เนาะหรือบางทีใช้แล้วไม่รู้จะทำอะไรต่อเอามาตกแต่งสวนได้
ใช่ครับ เอามา adapt คือจากสิ่งของใกล้ๆตัวอะครับให้เราแบบเข้าใกล้มันมากขึ้นโดยการแบบจับนู่นจับนี่มาตกแต่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วบางทีเราคิดว่ามันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแล้วแต่ว่าพอมาดูอย่างงี้เราได้ไอเดียเลยว่าเออเราไปทำที่บ้านอย่างงี้มั่งดีกว่า
อ๋อ อืม จริง
ครับ
เนาะ
น่าสนใจมากเลยอะ
ซึ่งในงานก็จะมีแบบเนี้ยครับแต่เยอะกว่านี้
อ๋อนี่
ในงาน
อืม
คือยกมาแค่ส่วนเดียว
ยกมาแค่ส่วนเดียวครับ
รวมถึงแล้วอาหารที่วางอยู่บนโต๊ะนี้อยู่ในโซนสวนเหมือนกันไหมครับเนี่ย
ใช่ครับอันนี้เป็นของโอ้กะจู๋ครับเหมือนเขาเปิดตัวเมนูใหม่ที่งานนี้ 2เมนูครับ
ค่ะ
อ๋อ
สวยมากเลยอะอันนี้ชื่อเมนูอะไรบ้างคะ
มีแซนด์วิชครับกับ wrap
อันนี้แซนด์วิช
ใช่ครับ
เออ
แซนด์วิชสีสวยสวยคุณผู้ชมเขาทำดีมากแล้วก็เป็น wrap
นี่ ส่วนแรปนี่ก็แบบนี้
ใช่
นะครับซึ่ง
อันนี้คือไปชิมในงานได้
ชิมในงานได้ครับ
อืม
อันนี้คือโซนสวน
ใช่ครับ
แล้วต่อไปล่ะครับ
อีกไฮไลท์หนึ่งของงานก็คือโซนเพชร
โซนเพชรยังไงเอ่ย
อืม
ใช่ครับในงานก็มีโซนเพชรก็คือมีการประกวด Cat Wall ครับ
แค
ค่ะ
7 ผนัง
ทวอล อืม
ของคนที่แบบร่วมออกแบบอย่างเงี้ยครับมาทำจริงๆในงาน7ผนังเลย
คือเขาเอาไว้ให้แมวข่วน
ให้แมวข่วนเหมือนเป็นแบบที่มันมีเป็นบันไดเป็น step เป็นชั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไว้ให้เขาเล่นด้วยใช่ไหมคะ
ไว้เขาเล่นของ 7คนออกแบบครับแล้วก็จะมีการตัดสินในงานเหมือนกัน
อื
อ๋อ
มแล้วก็มีสำหรับน้องหมาด้วยเนาะ
มีครับในงานก็มีแบบของสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยขายจำหน่ายก็คือ
อืม
พาน้องหมาน้องแมวไปเดินได้แล้วก็แต่ต้องใส่รถเข็นนิดหนึ่ง
อาใส่รถเข็นไป
ใช่ครับ
นี่
เห็นบอกมีขบวนพาเหรดอะไรน่ารักๆของหมาแมวด้วย
มีครับมีคือเดี๋ยวนี้คนก็เหมือนพาน้องออกมาเดินงานมากขึ้น
อืม ครับ
เนาะเออไปดูกันได้
เงี้ยครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งโซนน่าสนใจรวมถึงอีกหนึ่งโซนที่เป็นไฮไลท์เช่นเดียวกันนั่นคือโซนอะไรครับอีกโซนหนึ่ง
อืม
น่าจะเป็น Home Village ใช่ไหมฮะ
ใช่ Home Village ครับ
เออเป็นยังไงครับโซนนี้
อันนั้นที่พี่ ปอดมา
ใช่ก็คือเหมือนเป็นการยกตัวอย่างห้องอะครับของ
อืม
อืม
5ศิลปินเลย
อ๋อที่
อา
บอกไป
ที่บอก
มี
ใช่ไหมครับ
ไป
พี่ป๊อดมีพี่บอยโกสิยพงษ์อะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ใช่ครับ
เออผมต้องบอกว่าในงานนี้น่าสนใจมากอยากรู้แหละ
อืม
งานอยู่ที่ไหนครับ
จัดที่ไบเทคครับเดินทางง่ายๆเลยก็คือไปรถไฟฟ้าก็ได้ ง่ายๆเลยครับ
เออ แล้วงานจัดตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนครับ
งานเริ่มวันพรุ่งนี้แล้วครับ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้วันแรกจนถึงวันที่
ใช่ครับ จนถึงวันที่
วันอาทิตย์ผมจำได้
ใช่วันอาทิตย์ใช่ครับ
13 เนาะ
ยาวไปเลยอีกอาทิตย์หนึ่ง
ใช่ครับ
9 วันเต็มๆ
อา
ใช่
แล้วแต่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดงานตั้งแต่9โมงเลยครับ
อืม
ถึง 2-3 ทุ่มนี่ก็ยังเดินได้อยู่เลยครับ
9โมงเช้าเป็นต้นไป นี่ไปได้เนาะไม่ว่าจะไปดูแบบว่าไอเดียแต่งบ้านพาน้องหมาน้องแมวไปเดินในงานก็ได้ด้วยปีนี้ฝากเชิญชวนเลยค่ะคุณแชร์ขา
นี่ ใช่ เออ
ครับก็คือมาเดินดูไอเดียการแต่งบ้านแล้วก็มีสินค้าแต่งบ้านจำหน่ายเยอะแยะมากมายเลยครับ
อืม
มาส่วนใหญ่ก็จะมีโพรโมชันต่างๆตามบูธอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อจริงๆเห็นว่ามีมากถึง 2,000 บูธเลยเหรอครับ
ใช่งานใหญ่มากๆครับ
งานใหญ่มากนะดังนั้นน่ะไปเพิ่มไอเดียได้ไป
ใช่
อืม
จับจ่ายใช้สอยได้เพราะว่าราคาเขาก็น่าสนใจเช่นเดียวกัน
ที่จอดรถเขาเยอะด้วยนะไบเทคบางนาแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกเรื่องที่จอดรถก็ไป
เออ
BTS
ใช่ครับ
เออง่ายๆนะครับคุณแชร์เนาะผมต้องบอกเลยว่าเป็นไอเดียอีกหนึ่งไอเดียตกแต่งบ้านเอยสวนเอยคอนโดเอยมาหาไอเดียที่นี่ได้วันนี้ขอบคุณคุณแชร์มากๆครับ
ขอบคุณมากเลยค่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ะ ส่วนช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปชิมกันค่ะข้าวหมูแดงหมูกรอบเจ้าอร่อยนะคะแล้วก็พี่บุชค่ะพาไปที่ตรอกโรงยาจังหวัดอุทัยธานีจะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ
ครับผม
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า
โอ้โห ช่วยกันแซ่บวันนี้นะคะ หมูแดงหมูกรอบน่าทานมากร้านนี้
จริงค่ะ
ร้านเฮียโถข้าวหมูแดงหมูกรอบค่ะ
อา
ภูมิใจนำเสนอเลยวันนี้เริ่มต้นกันที่ข้าวหมูแดงดีกว่า
ค่ะ
ดูสิคะ ข้าวหมูแดงเขานะ หมูแดงใช้ในส่วนของสันนอก เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยการที่แบบเขาหมักปุ๊บมันทำให้เนื้อเนี่ยนุ่ม
อืม โอ้โฮ
แล้วถ้าสังเกตดีๆเนี่ยมันน้อยมากพี่ฝน
ใช่มันน้อยมากจริงๆ
แล้วยังมีข้าวแบบว่ารวมด้วยนะ ก็คือมีหมูกรอบ หมูแดง
อืม
ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นหมูแดง พี่ฝนอยากชิมอะไรวันนี้
น่ากินมาก
หมูกรอบไหม
หมูกรอบได้ไหม
หมูกรอบก็ได้
<chuckles>
หมูแดงเขานะที่เห็นอยู่สีสังเกตดูคุณผู้ชมขาสีธรรมชาติมาก
นี่ ชิมหมูกรอบ
เขาไม่ใส่สีผสมอาหารเลยไม่มีสารกันบูดแล้วที่สำคัญเมื่อตะกี้นี้เนี่ย
อืม อื้อฮือ อืม
จานละ 65 บาท ส่วนพี่ฝนตอนนี้กำลังฟินอยู่นะ
อื้อฮือ
หมูกรอบนี่คือกรอบมากได้ยินเสียงดังฟังชัดเป็นไง
กรอบจริงๆ แล้วก็เนื้อหมูกรอบอะมันนุ่มมาก
นี่แหละที่สำคัญเพราะอะไรรู้ไหมทางร้านเขานะคะ ใช้เป็นหมูเพศเมีย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวหนังเนี่ยจะกรอบ
อือฮึ
แต่ว่ามันเนี่ยน้อย
อืม
ส่วนเนื้อเนี่ยจะนุ่ม
นุ่มมากนุ่มมากเลยค่ะ
ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นมันจะกรอบนอกนุ่มในนี่เลยพร้อมน้ำราดสูตรพิเศษทางร้านคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าถ้าคุณผู้ชม
อืม
สะดวกไปเนี่ยตลาดสามย่านชั้น 2และวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ซื้อแบบ Delivery นะคะ บอกเลยถ้าบอกว่ามาจากรายการแซ่บพาซ่าโปรโมชั่นก็คือซื้อ1ห่อแถมไปเลยอีก1ห่อ
โอ้โฮ
สำหรับข้าวหมูแดง
อา
โอ้โห
ซื้อ 1แถม1อะไม่มีแล้ว
65 บาทคุณผู้ชม
โอ้โฮราคาก็ดีมาก
ราคาดีมากเลยแล้วก็ขายเป็นขีดด้วยนะคะ
อืม
ขีดละ 75 บาท
อาถ้าอยากซื้อแต่หมูเปล่าๆเนาะ
ทั้งหมูแดงแล้วก็หมูกรอบเลยชอบแบบไหนก็สั่งแบบนั้นเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะอุ๊ยหมูกรอบอร่อยมาก อ
หรือไปทานที่ตลาดสามย่านก็ได้นะคะ
ืม
ใกล้ๆ ใครสนใจโทรมาเลยค่ะ 080-273-2947 นี่เห็นไหมคะ
น่ากินสุดๆ
น่ากินทุกอย่างแล้วเมื่อตะกี้ลืมบอกว่ามีเป็นน้ำพริกเผาด้วยนะ ทางร้านเนี่ยทำเอง
เอาไว้ราดใช่ไหมจ๊ะ
เป็นน้ำพริกเผาสูตรจีน เพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีความเผ็ดโดดและไม่มีความหวานแต่หอมหวาน
อ๋อ อืม อ๋อมัน
ไม่รู้หอมหวานยังไงคุณผู้ชมต้องไปชิมเอง
เพิ่มความหอม
ถูกต้องเผ็ดเล็กน้อยอะย้ำอีกรอบหนึ่ง 080-273-2947 โทรมาวันนี้เอาไปเลยซื้อ 1 แถม 1 นะคะ
แถม 1 อุ๊ย
ส่วนบุชค่ะวันนี้พาไปตรอกโรงยาที่จังหวัดอุทัยธานีจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
แซบ from อุทัยธานีกับบุชเลอชัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีครับเดี๋ยวเราไปหาของกินของอร่อยที่ตรอกโรงยากันครับ
ร้านแรกครับเราอยู่กันที่เจ๊โหน่ก๋วยเตี๋ยวไก่ อยากจะบอกเลยว่าร้านเนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยมากเลยครับ ในหม้ออันใหญ่เนี่ยนะครับ จะเป็นไก่ตุ๋นน้ำมันพริก แล้วก็พริกดองครับผม สีสันของเขาเนี่ยดูเผ็ดใช่ไหมครับ แต่รสชาติของเขาเนี่ยจะมีความหอมพริกซะมากกว่าครับผม เอาเป็นว่าคนทานไม่เผ็ดมากเนี่ยก็ทานได้ครับ และถ้าใครเป็นสายตีนไก่ lover แบบผมนะครับ ก็ต้องมาร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เจ๊โหนกเลย ตีนไก่นี่คือเน้นๆ นุ่มๆ เปื่อยๆ เลยครับ ยิ่งได้ทานกับน้ำซุปที่มันเข้มข้นแบบนี้นะ อร่อยลืมครับ ใครอยากทานหมูตุ๋นก็มีหมูตุ๋นเช่นกันนะครับ แต่นาทีนี้นะครับบะหมี่ไก่ตุ๋นก็ต้องเข้าผมแล้วครับผม รสชาติของเขานี่นะมันแบบนัวมันเข้มข้นสุดๆเลยครับ เจ๊โหนกก๋วยเตี๋ยวไก่อย่าลืมมาลองแวะกันนะครับ อร่อยสุดๆ ได้ถ่ายรูปกับคุณแม่เขาด้วย และไปกันต่อครับ ร้านอยู่ข้างๆเลย ในกล้าไอติมกะทิสดตรอกโรงยา อยากจะบอกเลยว่าเป็นไอศครีมที่ creamy มากจากตัวกะทิ ราดท็อปปิ้งมาจุกๆ ไม่ว่าจะเป็นถั่วข้าวโพด มันม่วงแถมเสิร์ฟมาในถ้วยกะลามะพร้าวน่ารักแบบนี้ ส่วนรสชาติบอกเลยคือไอติมกะทิยืนหนึ่งของตรอกโรงยาเลยครับต้องมาครับ ก่อนกลับจากอุทัยผมก็ขอซื้อของฝากสักหน่อยครับ ผมเลยเดินมาที่ร้านไพพันธ์ต้นตำรับขนมปังไส้สังขยาจังหวัดอุทัยธานีครับทำมานานกว่า 50 ปี โชคดีมากๆเลยทุกคน ได้เจอคุณแม่เขาด้วย ร้านนี้เป็นตำนานมากครับ ปกติถ้าซื้อหลายกล่องเนี่ยจะต้องสั่งจองล่วงหน้านะครับ ตัวขนมปังนี่คือนุ่มแล้วก็ตัวไส้เนี่ยให้มาแบบทะลักเลยครับ ชิ้นเดียวไม่เคยพอจริง ๆ และนี่แหละครับก็คือ 3 ร้านเด็ดจากตรอกโรงยาจังหวัดอุทัยธานี แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ
น่าไปมากเลยอะตรอกโรงยาเนาะ
อืม
ไว้ถ้าคุณผู้ชมว่างๆเนี่ยลองไปดูจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ค่ะ ใช่อยู่ไม่ไกล
จริงครับผม
แล้ววันนี้
กรุงเทพเนาะ
ใช่
นี่เลยครับผู้โชคดีของเราครับ
คุณสุทธิโรจน์ค่ะ
น
นี่เลยค่ะและพิธีลุ้นรับของรางวัลนะคะง่ายๆเหมือนเดิมเลยให้คุณผู้ชมส่งรายชื่อมาใหม่ด้วยเพราะว่าขึ้นเดือนใหม่แล้วนะคะเพียงสแกน
ี่ อืม นี่สีเปลี่ยนแล้ว
QR Code เข้ามานะคะชื่อนามสกุลเบอร์โทรอยู่ในนี้ปุ๊บป๊อปปี้จับได้ชื่อใครเนี่ยคนนั้นเป็นผู้โชคดีแต่ว่าต้องรับสายด้วยนะค
ครับ
ค่
ถูกต้องแล้วค
ะ
ะ
รับและจะทราบอย่างไรนะฮะว่าเราไม่ใช่มิจฉาชีพ
อืม
โทรไปถึงปุ๊บแค่รับสายรับของรางวัลเลยไม่ต้องเสียค่าส่งไม่ต้องร่วมกิจกรรมใดๆทั้งสิ้นส่งฟรีถึงบ้านรวมถึงทุกช่วงของรายการเราฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายฮะ
อืม ค่ะ ฟรีหมด
ไม่ต้องกลัวมิจฉาชีพครับกลัวแค่ผมคนเดียวก็พอ
<chuckles> ไม่บอกก็รู้น่า
นะฮะ
อันนี้
อ้าว
กลัวมาก
น่ากลัว
อย่า
เลย
สุดแต่ว่าอย่างที่บอกว่าฟรีจริงๆก็คือรวมถึงช่วงช่วยกันแซ่บด้วยส่งมา
เห็นด้วยสิ
อา
ให้เราช่วยโปรโมทได้
รับสายแล้วครับ
สวัสดีค่ะคุณสุทธิโรจน์โทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ครับ
พี่ขาอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่นครปฐมครับ
นครปฐ
นครปฐ
ใกล้ๆ
ม
ม
เลยอืม
แหม
พี่วันนี้เป็นผู้โชคดีนะคะรับไปเลยค่ะเตาอเนกประสงค์ 3 in 1 จากสมาร์ทโฮ
เย
ม
ยินดีด้วยค่
ครับขอบคุณมากเลยค
้
ะ
รับ
ค่ะยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวส่งไปให้ถึงบ้านเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ะ
ั
ครับผ
บ
ะ
มสวัสดีครับ
นี่อย่าลืมส่งรายชื่อ
เห็นไหมแฟนรายการเราเป็นหนุ่มๆอย่างนี้ก็มี
นั่นน่ะแน่นอนครับ
ช่วงนี้หนุ่มๆนะรับสายเยอะ
ถูกต้องแต่ที่สำคัญครับพรุ่งนี้กับงาน
อืม
Talk of the Tree ฮะเป็นการเปิดตัวละคร2เรื่องปังๆไปเลยคุณผู้ชมเรื่องแรกครับสืบลับหมอระบาด
ค่ะ นี่
โอ้
ซึ่งเป็นการประกบคู่นะฮะคุณณเดชน์กับคุณคิมเบอร์รี่บอกเลยว่าปังไม่ไหว
โอ
นี
เรื่องต่อ่ไปล่ะคุณแพม
่
ปังไม่ไหวเหมือนกันค่ะกับเรื่องเกมรักทรยศนะคะ
อืม
มีทั้งพี่แอนแพทริเซียแล้วก็อนันดาด้วย
ค่ะ อา
บอกเลยว่าปังแบบตะโกนจริงๆค่ะ
ตะโกนไปเลย
พรุ่งนี้ที่ศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์นะคะคุณผู้ชมห้ามพลาดเลยแต่ถ้าสมมติว่าไม่สะดวกไปก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ามีไลฟ์สดทั้งใน
ใช่แล้วครับ
Facebook นะคะ TikTok แล้วก็ในส่วนของ
CS
ไทย
CS3 Thailand
RCS3 Thailand ด้วยนะ
ใช่
อืม
คะก็ติดตามชมกันได้เลยตั้งแต่
แล้วครับ
4 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
ครับผมและต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับ All New Mitsubishi Triton ครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะฟังแบบตะโกนจริงๆสมแล้วค่ะที่เป็น Talk of the Tree นะคะ
ครับผมวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับ
ค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่าสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ับ
ะ
แซ่บ พลาซ่า